สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมกลับมาพบกันเราใน
จ้า
JOK อีกเช่นเคยนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการพบกันระหว่างคางเงโร่นะฮะผมแล้วก็เมกาโคโลนีซึ่งเมกาโคโลนีเนี่ย ยังเป็นตำนาน 2-0 อยู่นะฮะเมกาโคโลนี
ยังไม่พ่ายเลยครับนะ
แต่ตอนนี้จะมาเจอคางเงโร่นะฮะผู้ยืนแล้วก็ล้างบอร์ดนะฮะใช้ไฟเผาแม่งเลย
นะครับก็คาโร่จะเป็นแอดเบนเล่น
นะครับผม
ไม่เปลี่ยนเลยเหรอ
นะครับแล้วก็เมกาโคโลนี่เป็นแอดทิวไม่เปลี่ยนครับแอดเบนไม่เปลี่ยนเลย
อ่าฮะ
กูจะรอดไหมถ้าไม่เปลี่ยน
แต่ผมก็ยังเชียร์เมกาโคโลนีอยู่นะฮะอันนี้
อะไร
นี่คืออะไรแมลงสาบใช่ไหม
แมงสาบ
พี่ทรยศผมเหรอ
น่าเกลียดอย่างเงี้ย
อ่ะพี่ทอยก่อนเลย
เนี่ยผมถึงได้บอกใครว่า
ไม่พี่ไม่เคยชอบแคทแดงอยู่แล้ว
10 10
พี่ชอบอะไรน่าเกลียดน่าเกลียดหน้าตาเหมือนดีอ่ะ
12 เอาเลยน้องชาย
ใครน้อง
เอาเลย
ผมพูดกับไอทิว
โอเค
ผมไม่ได้พูดกับพี่เลยนะ ตลอดเลยคนคนนี้ เอาละ
ขอให้มึงแพ้
เฮ้ยอย่าสาบแช่งกันขนาดนั้นดิสงสารน้องเถอะ อารมณ์พีจีแหละโอเคไม่มีอะไรทำ
อืม ไม่กัด
หมื่น มาโอ้นี่ฮาเลม full art ยังไงล่ะนี่ฮาเลม
โอ้
full art
ฟูอาร์ด้วย
นี่ฮาเลม full art
หมื่น
อันนี้ก็ชอบหลอยตบกูทุกทีเลย บวก5,000
14,000
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโหกะไม่ได้ไม่มีกะเลยเข้าเลย
ขี้
บวก 5,000ที
นี่ไง
บวกไอ้
นี่ไงสามคี
ผ่าน
นี่เราจะสู้เขาได้ใช่ไหม
เฮ้ยไฟมันก็ต้องชนะดิ
ใช้ตัวเริ่มหา
คือถ้าเล่นเด็กได้เปรียบแล้วยังแพ้นี่ก็ไม่รู้จะพูดเรื่องไงแล้วอะ แล้วโอ้นกูอวยมึงสุดๆละ
แล้วหาไม่เจอด้วยนะ แล้วประเด็นคือไม่หาไม่เจอด้วย
<laughs> เสร็จแน่มึง
สวยแล้วกู ถอด2ครับจัว1
อ๋อกูว่ากูลืมเปิดเพลงนี่หว่า แหมไม่ทำงานเลย
เมื่อกี้เพลงตัดเหรอ
ไม่พี่ไอ้นี่ไง ไม่ได้เปิด
จั่ว
ต้องใช้ไหมอ่ะ
เฮ้ยใช้ทำไมหรอรีบใช้ทำไมเอามือไว้กาดดีกว่าไหม
เอาแล้วแต่
อ่ะ 14,000แวนเลยครับ
ได้หนึ่ง
ย้ายหนึ่งอีก ไม่มีโอ้
เดี๋ยวจะบอกก่อนนะครับผมวันที่13เนี่ยที่มีแข่งไทยที่มักกะสันเนี่ยเราไปกันนะครับผมเดี๋ยวเพื่อใครด้วยแบบแอดไปหรือเปล่าแอดไปหรือเปล่าแอดไปแน่นอนครับไปเกือบหมด
ไปกันครับไปกัน ไปแน่นอน เกือบหมดเลย
บอกว่าเกือบหมดอาจจะขาดแอดออมคนเดียวนะครับผมที่ไม่ได้ไป
ตลกแล้ว
ติดภารกิจครับผม
ติดภารกิจอะไร
ผมเลยส่งคุณไปแทนไงคุณเบน
ตลกแล้วตลกแล้วตีข้างเลย10,000
เก้า
ผ่าน นี่พูดจริงไม่ได้น้องๆเสียใจนะเนี่ย
เฮ้ยผมมีตัวแทนอยู่2คนแล้วเนี่ย
สกูนะ16,000เล่นไปก่อนเล่นไปก่อน
ไม่เหมือน
ลองดูก่อน ถ้ามันจวดได้ก็ไม่ต้องไง
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
16,000
16,000
สวัสดีครับ
แช่หลัง
สวัสดีอะไรเรา
พวกเรา JOK ครับผม
14,000 แวน
เข้าเลยเข้าเลย มา
โอเค
แช่
โอ้ห้
ต่อ
ข้าง
าแดมแล้วห้าแดมแล้ว
เท่ากับว่ามันไม่สกูละ ถือว่าน้องต่อให้ตาหนึ่งเลยนะเนี่ยน้องเห็นแดมมึง 5 แดม1
น้องต่อให้น้องต่อให้ตาหนึ่ง ยิงเลยแวน ถอดสอง จัว นี่จะไม่ได้ PG จริงๆใช่ไหม
ทำไมมันได้ตังค์เยอะจังอ่ะ
อ๋อวันนี้มันเป็นช่วงคุณตังอยู่
อ่ะตีเลย13,000
เข้าเลยครับ
อ่ะบวก5,000ฮิวบ้างขอ2ฮิวได้ไหม โอ้ยขอแค่นี้ก็ไม่ได้ อ่ะตีแวนครับขอ15,000
ได้ฮิวผมว่าได้ฮิว
โอ้ยแมลง
แอดทิวจัดมากับมือนะครับเด็กแมลงครับผมเมื่อกี้เจอกับโนวาเป็นไง
9,000
โนอาแพ้
โอ้โห
พอไป
ทิกมันไม่ออกเลยแล้วพอไปวัดสองได้ตอนท้ายแพ้
แอดออมแม่งห่วยเฮีย
แวน
ก็ไม่เคยเล่นหุ่นยนต์น่ะ
อ่ะ
แอดออมแม่งห่วย
สองได้สองได้ เฮ้ยจริงป่ะ
อีตวูดนะ
อ๋อแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
17,000พี่เลนหมดก็
มันบวก 2,000ด้วยไหมเหรอ
ใช่ก็เป็น18,000
นี่
6 7 8 9 2ได้
สองได้
เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยมันจุมันเช็คไม่เคยได้อะพอท้ายๆมันมาได้
บวก5,000 ยิว
โอ้โห
นี่ก็ฮิวจัง
จิตใจน้ำได้เหี้ยอะไรวะ
อ่ะ
กะเผาอย่างเดียวเลย
จัว โอ้ต้องลงเฮียจริงๆเหรอเนี่ย
ไม่หรอกถ้าชนะก็ไม่แปลก
ว้า
บัฟบัฟบัฟเข้าไปบัฟเข้าไป
เอาไงดี
ถ้าแพ้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอะ
เอาไงดีครับคุณ
อย่ากดดันดิมือกี่ใบอ่ะ
มีสี่เอง
อุ้ย
มือสี่
คุ้มค่าในการเสี่ยง
อ่ะเบรกไว้เบรกไว้เบรกไว้ ไม่มีอะไรทำเว้ย
โอ้ยล็อกเลยยังไงล่ะ
ล็อกแม่ง
แอดทิวบอกเข้าลูกๆครับ
อ่ะ31,000
เข้าเลย
เทคแรกใช้นี่ก่อน
ใช้ BR เนาะ
บวก5,000แวนดอ
โอ้โห โอ้โหสุดแกร่ง ถึงสาม
1 2 3ตีเป็น36,000
เข้าเลย
โบโดนแล้ว
ชี้พลัง เป็น 41,000
พลัง ตายตาย
โอเคเรียบร้อย
โอเคครับผมจบกันไปแล้วนะฮะ
เดี๋ยวจบแบบงงๆ
มันไม่มีการสำหรับแมลงแล้วก็คังเงโร่ชนะก็ไม่แปลกครับผม
อย่าพูดงั้นเด็
<laughs>
นี่ก็รีดของจนแบบ หิวก็ไม่ขึ้นสักทีอะเข้าใจว่า
โอเค
มันมาขึ้นตอนหลังอะ
สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอบคุณสปอนเซอร์ TJR และ Hobby บูกองนะฮะที่ให้การสนับสนุนอย่างเป็นทางการนะครับ
ครับผม
ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าอยากให้เรา take care กด Subscribe นะครับ
ครับผมสำหรับคลิปนี้
ติดตามเราได้อีกช่องทางนึงก็คือ Facebook Vanguard GG คิดนั่นเองนะครับ
ครับสำหรับคลิปนี้อ้าวคุณนึกว่ามันจะขัดกูอีก
ครับผม
ไม่สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับผม
ว่าไง
ขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับผมสวัสดี
ครับผมสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ